ครับสวัสดีครับผมเล FG เคมีเกษตรนะครับวันนี้เรามาเยี่ยมชมสวนยางนะครับซึ่งเจอต้นที่มีอาการของต้นที่ตายนึ่งนะครับซึ่งทราบว่าแต่ละแปลงคงอาจจะเจอกันบ้างนะครับซึ่งต้นนี้เราพบอัตราการตายนึ่งนะครับซึ่ง สาเหตุหลักๆหรือโดยสภาพทั่วไปสาเหตุของการตายนึ่งของต้นยางเนี่ยครับอาจจะเกิดจาก สภาพการกรีด การใช้น้ำยาเร่ง การใช้น้ำกรด ใช้ในการหยอดน้ำยางนะครับแล้วก็2สภาพดิน ที่มีเป็นดินที่มีไม่หินเยอะ อัตราการ เก็บกักน้ำ ภัยแล้งพวกนี้อาจจะทำให้เกิด อัตราการตายนึ่งของ ต้นยางได้ ซึ่ง สมมติต้นนี้ดูแล้วว่ามีราคาปัจจัยคือการกรีดก็กรีดเข้า เนื้อเยอะมากนะครับลอยดูสภาพการกรีดจะกรีดเข้าเนื้อ แล้วก็ต้นนี้พอเขารู้ว่าเกิดการตายนึ่งเขาก็เลยหยุดพักนะครับ เมื่อมีการหยุดพัก ใส่ปุ๋ยบำรุงแล้วก็พักไว้ปี2ปีนะครับ อัตราคือเปลือก เราไว้นานไปเนี่ยเปลือกมันจะกระเทาะซึ่งมันจะเกิดการสร้างเปลือกใหม่ เนี่ยครับเปลือกมันเริ่มมีการกระเทาะแล้วนะครับมันจะเริ่มสร้างเปลือกใหม่ละต่อไปเปลือกใหม่เนี่ยครับเราก็สามารถกรีดเพื่อเอาน้ำยางได้ต่อนะครับเนี่ยครับถ้าเราพักต้นยางไว้ปี2ปีเนี่ยเปลือกมันจะกระเทาะออก แล้วเราก็สามารถกลับมากรีดซ้ำตรงนี้ได้ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะตายถ้าคุณ ตายนึ่งเนี่ยมันมี2แบบคือ1ตายนึ่งแบบชั่วคราวกับถาวร ถาวรนี่คือมันจะไม่ออกเลยถ้าชั่วคราวเนี่ยเราพักแล้วก็เรามาใส่ปุ๋ยบำรุงมันก็จะกลับมากรีดได้เหมือนเดิม เหมือนต้นนี้เขาพักไว้เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาคงจะมากรีด ซ้ำตรงนี้ได้ สองโรคที่เกิดจากพวกไฟทอปธอร่าที่มาทำลายต้นแบบนี้ครับถ้าคุณ กรีดไปเกิดอาการตายนึ่งบางทีมาจาก เชื้อโรคที่เข้าไปอยู่ในต้นนะครับทำให้โครงสร้างของต้นยางเปลี่ยน เนี่ยครับอาจจะมีตุ่มป่ำเกิดจากพวกไฟทอปธอร่า ไฟทอปธอร่าเนี่ยสังเกตที่หน้ายางว่ามัน จะมีเชื้อราดำๆตัวนี้ครับอาจจะทำให้ยางเราเกิดอาการตายนึ่งยืนต้นตายได้ถ้าคุณ ไม่รักษาแล้วก็เมื่อเกิดอาการตายนึ่งเกิดจากไฟทอปธอร่าพวกนี้ครับที่จับต้นยางมันจะลามไปต้นอื่นที่เรามาดูอันนี้ต้นนี้แล้วต่อไปมันก็จะมาลามพูดได้ว่ามันจะติดต่อมาทางต้นอื่นได้โดยระบบทางรากหรือทางใบหรือกิ่งก้านที่มี ไฟทอปธอร่าติดอยู่นะครับ ซึ่งบางครั้งที่ผมบอกว่าการตายนึ่ง หลักๆบางคนถ้าสภาพเกิดจากแรงกรีดเนาะก็คือคุณกรีด เยอะกรีดไม่ได้พักต้นยางเลยแล้วก็2เกิดจาก น้ำกรดที่คุณหยอด ที่คุณใส่น้ำยางครับบางคนเอามาราดที่ต้นยางเวลาเก็บเสร็จก็ราดต้นยางทางที่ดีคือเก็บเสร็จ น้ำกรดที่อยู่ในถ้วยยางคุณสาด เข้าไปในกลางร่อง อย่ามา ใส่ไว้ที่โคนต้นยางแล้วก็3 เรื่องของถ้วยยางกับหน้ายางเนี่ยควรจะให้ห่างกันนิดนึง ควรจะห่างกันเยอะหน่อยเพราะว่า ถ้าเกิดฝนตกเนี่ยน้ำกรดที่อยู่ในถ้วยมันจะไม่ได้กระเด็นใส่หน้ายางถ้าจะได้ใส่หน้ายางก็จะทำให้หน้ายางเสียแล้วก็ ยางไม่ไหลเกิดสภาพอาการตายนึ่ง ซึ่งการตายนึ่งชั่วคราวหรือถาวรเราต้องมาดูจากปัจจัยอีกทีนึงแต่ถ้าเกิดอาการตายนึ่งคุณกรีดปุ๊บมันไม่ไหล คุณควรพัก ใส่ปุ๋ยบำรุงพักไว้ปี2ปีตามสภาพ นะครับแล้วมันก็จะกระเทาะเปลือกแบบนี้ ให้คุณเห็นแล้วคุณค่อยกลับมากรีดใหม่นะครับ ไม่ต้องถ้าเกิดว่าเกิดอาการตายนึ่งคุณเปลี่ยนหน้านี้ไปอีกหน้านึงไปอีกหน้านึงมันก็ออกแป๊บเดียวครับแล้วมันก็จะกลับตายนึ่งเหมือนเดิม ทางที่ดีก็ควรพักไว้เลย พักไว้สักปี2ปีแล้วแต่ถ้า มันจะได้สร้างโครงสร้างที่เนื้อยางกลับมาใหม่ให้มีสภาพสมบูรณ์เนี่ยครับเปลือกจากกระเทาะแล้วเราค่อยกลับมากรีดใหม่ ซึ่งจะรักษาสภาพอาการตายนึ่งได้ นะครับ ซึ่ง เราจะไม่เสียต้นยางแต่ถ้าตายนึ่งปุ๊บคุณไม่รักษาแล้วก็มีไฟทบเข้าเนี่ยมันจะยืนต้นตายอย่างเดียวเลยคุณไม่สามารถรักษาต้นยางไว้ได้เอาไปทำ ไม้ฟืนหรือไม่ทำไว้ทำ หลัวได้อย่างเดียวนะครับซึ่งพวกนี้เจ้าของสวนเขาน่าจะแก้ไขตั้งแต่เนิ่นๆ ก็เลยทำให้ยังมีต้นยางที่ใบสมบูรณ์อะไรอยู่นะครับ คิดว่าหน้าหนาวปีนี้หรือปีหน้าก็คงจะเปิดกรีด กลับมาต้นนี้น่าจะคงกลับมาให้น้ำยางได้ดีเหมือนเดิมนะครับ หากมีปัญหาสงสัยเรื่องเกี่ยวกับสวนยางพาราก็สอบถามผมได้นะครับที่ LG เคมีเกษตร 0844830379 นะครับยังไงก็ฝากติชมด้วยละกันครับผมขอบคุณครับ